ครับนี่ครับถนนเส้น ไปเมืองเลยนะครับ หรือว่าขาไปชุมแพครับนี่ครับ กรมป่าไม้แอดดงลานครับนี่ครับ เราชุมพาผมจะพาทุกท่านมาชม ป่าสนนะครับ ป่าสนดงลานนะครับ นี่ครับบรรยากาศทางเขานะครับ ครับ ป่าในเมืองนะครับ สถานี วนวัฒนวิจัยดงลานครับสวนป่าประชารัฐเพื่อความสุขของคนไทยครับนี่ครับ สวยครับ โอ้นี่ครับมองท้ายรูป ปึ๊บ สวนสนดงลาน มาถึงแล้ว ครับนี่ครับมาถึงแล้วครับสวนสนดงลาน เออ สวยงามสวยงามครับ จุดเช็คอินแห่งใหม่นะครับสวนสนดงลาน นะครับ ต้อนรับโดยร้านกาแฟดงลานครับ นี่ครับร้านกาแฟดิบ นี่ครับร้านกาแฟ อ่า กาแฟดิบเองครับอันนี้ให้ดิบเองครับ ครับ กาแฟเย็นก็มี ครับกาแฟเย็นก็มีดิบเองก็มีครับ นี่ครับ
แคนตาลูป
มีทุกเมนูครับ เก้าอี้โต๊ะนั่งกับแบบธรรมชาติครับขอนไม้ครับ นี่ครับโอ้สวยงามครับ อันนี้ก็ ขอนไม้ครับ ออกแบบเป็นรถไฟขนหมาก สนครับนี่ โอ้สวยงามครับเฮ็ด อ่าชิมกาแฟ
กินกาแฟ
ชิมชิมกาแฟอ่าสดนะครับบริเวณสวนสนดงลานนะครับ นี่ครับ
เอา หมดเองเลยค่ะ
โอ้เอา เดี๋ยวจวนมาถือ
ทุกคน มาเร็ว
มา เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ อ่าเรียกว่าอะไรนะ
บดกาแฟบดกาแฟ
บดอ่าบดกาแฟเออ นี่ครับเครื่องบดครับ
มาทายมาทายกาแฟก่อน
อืม
มาทายมันกาแฟ ดูใกล้ๆกาแฟของแท้จ้า
ครับนี่ครับ เม็ดกาแฟครับ
เม็ดกาแฟ
ครับผมแล้วก็ตักใส่เครื่องนี่ครับ
แล้วก็แล้วก็ตักใส่ เครื่อง
ตักใส่เครื่องแล้วก็บดครับ เอาละครับ
ก็ตักใส่เครื่อง บดที่ไหนลูก
นี่ครับ เครื่องบดกาแฟ
อ๋อบดบดบดแล้วมันตกลงมาข้างล่าง
ครับครับ อ๋อ นี่ครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาทั้ง
มาไทยใกล้ๆมาไทยใกล้ๆบดแล้วมันตกลงข้างล่าง
ไปเมืองเลยก็ แวะเข้ามาชิมกาแฟนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟของ อ่าญาติญาติผมเองนะครับนี่ครับ เพิ่นก็มาตั้งร้านกาแฟอยู่นี่นะครับสวนสนดงลานนะครับ ผู้ที่สนใจที่จะมากางเต็นท์นอนตอนกลางคืนอากาศโอ้กำลังดีครับ
นี้เหรอ ก็แล้วแต่ ป้าคือสี่บดบดที่เนี่ย หาหมุน
<laughs>
ร้านนี้
เอาเร็วเร็วเร็วออกกำลังแขนออกกำลังแขน
อันนี้ก็เครื่องบด เครื่องบดเหมือนกันใช่เครื่องบดอันนี้เครื่องบด
โอ้ อันนี้ก็เป็นเครื่องบดเหมือนกันครับนี่ครับเครื่องบด
ก็บดแล้วมันก็ตกลงมาข้างล่าง
โอ้ นี่ครับ
นะโอ้ระวัง
โอ้เดี๋ยวสิซื้อไปไว้ที่บ้านจากอันกันนี่
ซื้อใส่ป่าซื้อมาแต่ใส่
อืม
มีมะขามด้วยอ่ะ
อืมเนี่ยมีมะขามดองด้วย
น้าโอบอกว่ามาขามดอง
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
มะขามแช่อิ่ม
มะขามแช่อิ่มโอ้ยบ้านข่อยเอิ้นมะขามดองเนาะ
มาดูใกล้ๆ
โอเค นี่ครับ
อืม
แล้วก็เอาน้ำน้ำร้อน
อาอาน้ำ เอาน้ำใส่
ใช่ ผ่านกระดาษกรองก่อน
น้ำ
ผ่านกระดาษกรอง
น้ำผ่านกระดาษกรอง
อืม นี่ สุดยอดครับ
เราทำการเทลงไป
จากนั้นก็เอากับ ผงกาแฟเท
จ้ะ
อืม นี่ครับผงกาแฟครับ จากนั้นก็เอาน้ำร้อนครับ น้ำร้อนเทลงไป
ทำให้มันเป็นวงกลม
เทให้วนวนวนให้มันเป็นวงกลม
ใช่ค่ะ คนหอย
อ๋อ
แช่ไว้ก่อน
ครับ เซฟเตาต้มกาน้ำร้อนครับ นี่ครับโอ้สุดยอดครับนี่ครับ โอ้นี่ครับน้ำร้อนแล้วครับเสียงหวีดแล้วครับ นี่ครับน้ำร้อนอ่าเท เทวนๆนะครับเทวนๆเทเป็นวงกลมครับ คนหลายบ่ครับแต่ละมือ
เยอะ ๆ ค่ะ
โอ้หลายเหมือนกันครับ
เฉพาะวันหยุด
วันหยุดคนหลาย
ใช่
อืมนี่ครับ ค่อยๆเทไปนะครับ โอ้นี่ครับได้แล้วครับกาแฟครับ โอ้ลืมเอานี่ออก <laughs> ฮึบนี่นะครับโอ้กาแฟดำเพื่อสุขภาพนะครับนี่ครับ เอากินกาแฟเฮ้าบัดเนี่ย โอ้นู่นครับกำลังปั่นครับกำลังปั่นกาแฟ <laughs> โอ้คุณน่ะคุณน่ะโอ้เก่งเถอะวะ ครับนี่ครับกาแฟครับหลังจากที่ดริปเพิ่นว่าดริปกาแฟครับ หลังจากที่ดริปเสร็จแล้วก็ ทดสอบครับ อ่ากาแฟดำเพื่อสุขภาพครับ ลองชิมมึงครับ อื
มีชาด้วย
ม
เฮ็ดบ่เป็นต้องให้เพิ่นสอนแล้วค่ะ
สุดยอดครับอร่อยครับอร่อย
เป็น โทรเดี๋ยว อันนี้เหรอ
พี่เก็บอะไรคะ พี่เก็บอะไรคะเอาตะกร้าหน่อยได้เยอะๆอ้าวในป่าก็มี
โอ้อร่อยมากครับ ของชอบของผมนะครับปกติผมมากินกาแฟดำอยู่แล้วนะครับ
คนก็ดำค่ะไม่ดำแต่กาแฟ
<laughs> กินกาแฟดำจนว่าคนดำสั่น <laughs> กลายเป็นสีดำแล้วครับ คนกับสีดำ <laughs> นี่แหละครับของแท้
เอาเอาตะกร้ามาโชว์รีวิวก่อนเลยเร็ว ตะกร้ามาโชว์รีวิวก่อน
โอ้มีกับแก้มพร้อมครับนี่ครับ
น้องจะเอาตะกร้าไปทำอะไรบอกก่อน
มะขามดอง อันนี้อะไรครับ
ตะกร้านั้นพูดดังๆจะเอาตะกร้าเก็บมา
ตะกร้านั้นตะกร้าถังขยะนะคะนั่นน่ะ
นั่นน่ะอันนั้นไม่ใช่เออ
อันนั้นไม่ใช่วางลง
อันนี้อะไร
ใส่ซอง จากสารใส่อันนี้
อืม
ถ่ายรูป
อ๋อนี่ครับ กระตานี่ครับเอิ้นตะกระตา เก็บดอกสน
เอากางเกงเปียก
ครับ
เทน้ำล้น
ไปหนูไปเก็บมา
ไม่ได้กินนะคะแค่
จิบกาแฟ กลางแดดครับ <laughs> พี่น้อง นี่ครับ <laughs> นางแบบจิบกาแฟกลางแดดเลยครับ
มันร้อนอ่ะ
ห่มมีกับพวกเขา
เอา
<laughs> มานั่งตากแดดกินกาแฟ
เอา
<laughs> ท่ามกลางป่าสนครับ นี่ครับ
อย่าหัวเราะฉัน
สวยงามครับ ครับ สิพาทุกท่านเข้าไปชม ป่าสนนะครับป่าสนนี่ก็ อายุประมาณสามสิบเจ็ดปีนะครับที่ ตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับสามสิบเจ็ดปี นะครับ โอ้นี่ครับสวยงามครับ ป่าสนครับ อืม บรรยากาศก็ดีครับอากาศเย็นสบายนะครับ สวยงามครับนักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆครับหลายครับวันหยุดยิ่งวันหยุดยิ่งหลายครับ มาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ไผมักมุมใดก็สามารถเซลฟี่ได้นะครับ โอ้สวยงามอีหลีครับ แบบธรรมชาติครับนี่ครับ สัญลักษณ์ของดงล้านครับนี่ครับต้นล้านครับ นี่แหละครับต้นล้านนะครับยังหลงเหลืออยู่นะครับแต่ก่อนก็เป็นปลาล้านโอ้เต็มเลยครับปลา ปลาล้านนะครับนี่ครับ นี่ครับสำหรับเนินดิน สำหรับเหมาะถ่ายรูปพอดีครับนี่ตรงนี้ครับ นักท่องเที่ยวก็จะมายืนถ่ายรูปเซลฟี่ตรงนี้นะครับนี่ครับ โอ้สวยงามครับมุมนี้ครับ นี่ครับแต่ละคนก็หามุมนะครับหามุม เซลฟี่นะครับ แต่ละ มุมนะครับสวยงามครับ นี่ครับ สวย ป่าสนดงลานครับโอ้สวยครับนะครับ ต้นสนก็อายุประมาณสามสิบเจ็ดปีนะครับ นี่ครับ คุณนะครับนั่งแบบเขาครับ ไป นะครับ ยิ่งมาเศร้าๆครับอากาศยิ่ง เย็นสบายดีนะครับ นี่ครับ อันนี้แดดก็เริ่มออกครับ ครับสำหรับวันนี้ลุงโอ๋พาทัวร์ก็ ขอลาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งน้ำด้วยครับ สวัสดีครับ